เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ HOB part ที่ สิบสอง กันแล้วนะฮะ ครั้งที่แล้วเรามาช่วยพี่คนนี้ไปได้ไม่รู้เป็นพี่หรืออะไร ก็หลังจากช่วยไปก็ทำให้รู้ว่าเราต้องไปทำอะไรแบบนี้อีกหลายๆรอบมั้งเพื่อเป็นการเคลียร์โซนนะฮะ เคลียร์ให้แบบว่าไอ้สีม่วงๆมันหายไปแล้วเราก็จะสามารถเดินเข้าไปได้นั่นเอง เฮ้ยตรงนี้มีรอยรั่วตรงกำแพง รอยร้าวดิ อืม อ๋อให้เก็บของเฉยๆเออได้ energy มาไอ้ยตรงนี้ก็ได้นี่หว่า เออ จะได้ไม่ต้องเดินอ้อม เอ่อ ข้างล่าง เอ๊ะ ลงได้เนี่ย ลงเลยแล้วกัน โอ้ มันเชื่อมกันหรอวะ เดี๋ยวนะ เท่าที่ผมดูแผนที่ของ game HOB เนี่ยมัน ผมว่ามันน่าจะใหญ่มากกว่านี้นะ อันนี้มันเหมือนเรายังเปิดไม่หมดอะ น่าจะเล่นได้ไม่ถึงครึ่ง game เองปะวะ จ๊ะเอ๋ ผมสงสัยตั้งแต่แรกกันตัวนั้นตัวอะไร เอ้ยไม่เอาดิมันปลามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกทางดีกว่า ทางนี้น่าจะไม่ได้ผล อีอย่าขวางทาง ไอ้นี่ด้วย เอาไม่ได้จะต่อยตัวนั้นอะ เออ อืม วันไป โอ้ย โอ้โห เต็ม เต็มที่เลย โอ้ อ้าว อุ้ยจิ้มทีเดียวสองทีเลยเหรอ สองหลอด ตายเลย <laughs> โอ้ อะไรวะเนี่ย ไม่ไปแล้วข้างล่างมาข้างบนดีกว่า ตรงนี้มันมีไอ้นี่ ซ่อนทางไว้หรือเปล่า เอาเราเข้าไปไหนแล้วนี่ อ๋อ เก็บของ โอเคมาก่อน ซ่อนทางเก็บของไว้นี่เอง skill ใหม่อีกแล้ว ได้อะไรวะ Speed Energy Recovery but Reduce Health โอ้ Dynamo Gear น่าสน อ๋อ ผมรู้แล้วว่าชุดอันนั้นมันเอามาจากไหน มันก็ได้มาจากพวกนี้แหละ แต่ว่าเราต้องปลดล็อกมันน่ะ เอ่อ แล้วทางนี้ เดี๋ยว ทางนี้ไปไหนวะ ขึ้นดิ เฮ้ย ทางเดียวกัน ใช่ป่าวะ เอ๊ะ โอเค ขึ้นตรงนี้ มองไม่เห็นเมื่อกี้ ข้างล่างเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเลย เอ่อ นี่ลงได้ อ๋อ มาเก็บดาบนี่เอง อืม เศษดาบ ได้มาอีกชิ้นหนึ่ง อยากรีบรออัปเกรดไม่ไหวแล้ว เพราะฟันตัวอะไรไม่ค่อยจะตาย เอ้า นี่มันทางเดียวกันแล้วนี่หว่า อ๋อ มันคือทางตรงนี้ก็ว่าอยู่ เดินย้อนกลับไปสินะ ผมเห็นทางจากฝั่งตรงข้ามครับ มันมีให้กดสะพาน เราจะได้ไม่ต้องเดินอ้อมไกลคือคือตรงนี้ เนี่ยพอกดเสร็จสะพานมันจะขึ้นมา นี่ไงเราก็ต้องไม่ต้องไปเดินอ้อมไกลแล้ว เพราะตอนแรกเดินผ่านมาแล้ว เอ้ยไม่เห็น เห็นมันเป็นแบบ เออสะพานมันขาดอะมันต้องไปกดปุ่มอีกฝั่งนึงก็เลยอ้อมมากดครับ แล้วตรงเนี้ย เนี่ยมันคือของอยู่ข้างบนน่ะ เราเข้ายังไงวะ เดี๋ยวหาทางแป๊บ ทางนี้หรือเปล่า เห็นมันเชื่อมกัน อ่า พอเราเดินอ้อมมาตรงนี้เสร็จ เฮ้ย อะไรข้างบนอะ มันปีกผีเสื้อนี่หว่า อันนี้เหมือนเป็นของแรเลยนะ เพราะผมเห็นน้อยมากในแผนที่อ่ะ จึ๊บ โอเค แล้วคือไม่ได้เก็บตัวนี้ไปด้วยนะ เก็บตัวผีเสื้อ เอ้า ทำไมมันเดินออกข้าง เดี๋ยว คีย์บอร์ดกูหลุดเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวคีย์บอร์ดกูหลุดเฉยเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย ไม่ไม่ต้องฝั่งนี้ เออ เนี่ยฮะ ตรงนี้มันโดด มันมาได้ แต่เราแบบ ทำไงวะ เดี๋ยว กดข้างบนนี้ จึ๊บ ลงไปข้างล่าง กดอีกทีน่าจะขึ้นแน่นอน ไหนขอลองต่อยหน่อย เออ อ๋อ นี่ไง นี่ก็ได้ทางขึ้นแล้ววะเนี่ย เราก็จะสามารถเก็บได้สักที นึกว่าจะต้องเดินไปไกลกว่านี้ นี่ไง เพราะผมเห็นในแผนที่นะฮะ หัวใจ เก็บเพิ่มได้แล้ว ตอนนี้ก็จะไปกี่หลอดแล้วเนี่ย เจ็ดหลอดแล้วปะเนี่ย อืม ยังไม่ได้เหรอ โอเคไม่เป็นไร ตรงนี้มีให้เกาะ อึ๊บ จ๊ะเอ๋ เอา ไม่ ไม่อยากเจอก็บอกเลยดี เอาอันนี้คือสวิตช์เหรอเนี่ย โอ้โห โคตร กลไกมันเยอะจังแถวนี้ มีแต่ของหลอกตา ได้ทางใหม่อีกแล้ว ทางเก่ายังไม่หมดเลย เดี๋ยวก่อน เราได้ทางใหม่ก็เหรอ ทางเก่าเรายังไม่เคลียร์เลยนะ โอเค ลงไปแล้วกันเผื่อมันน่าจะมีอะไร อย่างน้อยก็เก็บของใกล้ๆหน่อย มีไฟฉายไหมใน game เนี้ย มาดิ ตรงนู้นเลยเอ่ย อ๋อ ให้มาเก็บ Energy Cell อีกแล้ว อีกสองอันก็จะใช้ Energy ถุย Energy วะ Energy Cell ครบสามอันได้แล้วครับ สามหลอดดิ ถ้าดูจากแผนที่ตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าข้างบนนี้มันคืออะไรวะ ห้องอัปเกรดเหรอ หรือยังไง ส่วนตรงเนี้ยที่วาร์ปแน่นอน แล้วก็มีหัวใจตรงนี้ด้วยนะใกล้ๆ อ๋อ ผมรู้แล้ว ไอ้สัญลักษณ์นี้เป็นของให้เก็บได้แน่เลย เพียงแต่ว่าเราจะเก็บยังไงก่อน เอ๊ะ มันซ่อนอยู่นี่เหรอ เห็นไม้บางๆ ขอลองแป๊บ เอ้ย ใช่ว่ะ โอ้โห ก็หาอยู่ว่าอยู่ใกล้มากทำไมไม่เห็นวะเนี่ย เอาละ part นี่คือ part เก็บของหรือยังไงกันนี่ฮะ ไหนดูเพิ่มเติมสิ ไอ้ตรง ตรงนี้ยังไม่ได้เหมือนเดิมถ้ามันอยู่ใต้ดิน นี่ก็ไม่ได้ ส่วนห้องนี้ มันคือห้องรอเหรอ หรือยังไงวะ เดี๋ยวก่อนนะ ที่อัปเกรดดาบนี้ เนี่ยได้เป็นรอรอรูมเหมือนที่กับเอ่ออาชีเมนต์มันขึ้นนะ อันนี้ครั้งที่หนึ่งผมมาเจอตรงนี้ อันที่สองเจอข้างล่าง อันนี้ต้องรอเก็บหัวใจอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย โอเคที่เหลือน่าจะยังไม่มีอะไร เราต้องไปต่อ เพราะว่าที่กลับไปมันเหมือนแต่มีแต่ทางที่เก็บไม่ได้ ลองไปตามเก็บหัวใจตรงนี้ดีกว่า มา เรากลับมาที่เดิมดีกว่า อืม ค้างไว้ อย่า เอ้ย อืมระเบิด ต่อยไปอืม เฮ้ยระเบิดไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องไม่มีครั้งที่สอง เออ ไม่ได้หรอกรอบเนี้ยอืมตาย เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้อะไรวะประตู ยังเปิดไม่ได้เดี๋ยวก่อน เอ้ามันมีไอ้นี้อยู่ข้างบนนี่หว่าก็ว่าอยู่เอ้าโดดถึงได้ไงโดดถึงได้ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันโดดถึงได้ไง โอ้โหระเบิดใส่หน้าโอเคคราวนี้ก็เก็บได้แล้ว เอ้ยผมตกใจว่าเมื่อกี้ผมโดดถึงได้ยังไงวะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้เลือดมาแล้ว นี่แน่ เลือดเป็นเจ็ดหลอดแล้ว เริ่มกว้างขึ้นอีก แล้วก็มีของอยู่บนหัวแล้วด้วยเนี่ยตรงนี้ กับท่อข้างหน้า โอเคดูเหมือนว่าเราจะต้องขึ้นไปข้างบน โอ้ที่ไม่ใช่ตรงนี้ คุณผู้ชมครับ <laughs> คือผมฆ่าศัตรูตายแล้วแบบมันบั๊กเสียงอะ <laughs> มันก็อื้ออื้ออย่างเงี้ยแล้วบังเอิญเจอของข้างบนนี้ด้วย เดี๋ยวก่อนเราขึ้นยังไงเออก็อื้ออื้ออย่างนั้นอะ โดด เออ เลิกร้องก่อนเพื่อน เลิกร้องก่อนเออเก็บของแป๊บ เย้ได้ของเพิ่ม มันก็ยังอื้ออื้ออยู่งี้อยู่ <laughs> กูกลับไปตรงนู้นก่อนดีกว่าทั้งเสียงอื้ออื้อเต็มหูเลย มันคือทางนี้หรือเปล่า เอ๊ะ นี่ไงทางนี้เรายังไม่ได้มา เอ้ยเอ้ยตรงนั้นน่ะไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยมีมีสะท้อนกลับมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเลยเออ ก็ไม่ได้เก่งอย่างที่คิดนี่หว่า เอาแล้วตรงนี้ขึ้นได้ต้องไปเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งอีกแล้วอ่ะเกลียดจังเลย <laughs> ทำไมเราต้องเปิดประตูฝั่งตรงข้ามตลอดเลย ถึงแม้เราจะรู้ว่าเราจะอ้อมมาได้ภายหลังก็เถอะ เอ่อเฮ้ยได้ยินเสียงการต่อสู้เดี๋ยวก่อน นี่มันทางเดียวกันป่าวะ เดี๋ยวนะ เอ่อเอ้า ให้เก็บของตรงนี้ได้เฉยเลยมันมีของอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ ได้มาสามอันแล้ววะ มันคือ butterfly เหรอหรือยังไง ไม่รู้แต่ได้มาสามอันแล้วต้องใช้ระดับหนึ่งเอ้ยทำอะไรอ่ะ เอ้ยไม่ได้หรอก โล่อะเอามานี่ เฮ้ยติดติดฟันไม่ได้ครับติด เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเลย กดตรงนี้ก่อนเปิดท่อแน่นอน อืม นี่ไงท่อตรงนั้นแล้วก็เปิดทาง <coughs> เย่ เดี๋ยวค่อยเปิดนะ ขอสู้กับมันก่อน อื้อ เอือตาย สำรวจตรงนี้ด้วย เอ้านี่จมเหรอ บั๊ก what the เดี๋ยวก่อนนะ ฝั่งนี้ก็ลงได้ เอ่อลงไปไหนวะ เฮ้ยนี่มันยาวมากเลยเนี่ยเออฝั่งนู้นก็มีทางให้ไปต่อ มีทางให้ไปต่อยาวจัง โอ้ตรงนู้นก็เปิดประตูอ้อมอีก เดี๋ยวก่อนนะ ฝั่งนี้เข้าไปได้ เฮ้ยเข้าไปไหนวะมันมีทางอ้อมมาข้างหลังนี้วะ มันคือทางเดียวกันปะวะ ลงไปดูก่อน เอ๊ะ มันถือว่าอยู่เป็นทางเดียวกันแต่ โอ้ไป area ใหม่ก็เหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ area เก่ายังเรายังไม่เคลียร์อีกแล้วอ่ะ มันมีที่ให้สำรวจเยอะมาก ลงไปสู้มันข้างล่างกัน เออ เอ้ย นี่ อืม ไม่ต้องมายุ่งเลย เอ้าฆ่าเราไม่ได้ด้วย เดี๋ยวก่อนนะ มันต้องมีวิธีการกำจัดไอ้หนามพวกนี้แน่เลยฮะ เพราะว่าหนามอะมันขวางทางที่จะไปต่ออยู่ ทางจะไปต่อตรงท่อนั้นน่ะเอ้ย ตรงนี้เดี๋ยวข้ามไปก่อน ฮึบ เนี่ย หรือว่าอาจจะแค่ขวางเราไว้เฉยๆก็ได้นะ เดี๋ยว เราไม่ได้ไปทางเก่านะนี่เรามาทางใหม่ละ เฮ้ย เออ ไปทางใหม่เร็ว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 เฮ้ย แจ้มันขวางหมดเลยฮะ ขึ้นไปก่อน โอ้ เยอะจัง เออเป็นไรฟันไม่โดนอืมหอกนายก็ยาวกว่านะ โอ้ย ไม่ถึง เดี๋ยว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  โอ้ ไม่ถึงอีกแล้ว เอ้ย กด อืม เออ ต่อยโล่แตก อืมนี่ เออ เฮ้ย เหนื่อยเหลือเกินสู้พวกมึงเนี่ย ไหนดูข้างบนสิ เอ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย ไม่โดนเว้ย ง้าง อืมเอาโล่ออกไปไม่ต้องใช้ โอ้อืมเก่งนะเราอ่ะ <laughs> อ่า นี่เหมือนต้องมีให้หมุนนะ แต่ว่าเรายังหมุนไม่ได้เพราะไม่มีไฟฟ้า ไฟฟ้ามันต้องมาจากที่ไหนสักที่หนึ่งข้างบนนี้แน่ เดี๋ยว เดินย้อนกลับไป นี่ไง เรารู้แล้วไฟฟ้ามาจากไหน อ่ะ ปั๊มไฟเหรอ เออ เดี๋ยวก่อนนะ เออ ได้แค่นี้เหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มันคือจุดปั๊มไฟเหรอวะ <laughs> อย่างกับเครื่อง generator ไหนดูตรงนี้สิ นี่ไงให้หมุนได้แล้วครับ กด interact อ่า หมุนไปรอบนึง ไม่ถึงด้วย ครึ่งหนึ่ง อุ้ย กลไกทำงานแล้วก็เปิดขึ้นแล้ว มีทางใหม่ให้ไปอีกแล้วอ่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ ให้ตายสิ ได้ทางใหม่ก็เหรอ อะไรวะเนี่ย โอเคครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาต่อใน part หน้าแล้วกันนะ part นี้เหมือนเล่นมานานพอสมควรแล้ว ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาลุย area ต่อใน part หน้านะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ วู้